โอเคครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาดูพี่ Easy Boy กันนะครับมา ดูซิว่าวันนี้ผมจะทำ challenge ห้ามขำนะครับมา
อุ้ย taste ดีจัด อุ้ยอึ๊บเอ้ยอ่ะฮะเอาล่ะวันนี้ทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกเรดูม
เดี๋ยวแป๊บนึงเบาเสียงก่อน
ีม
ฮะ ทุกคนจะได้ยินเสียงผมแบบชัดเจน อ่ะฟังโฆษณาก่อน
Blox Fruits King Legacy เบสบอลและ map ต่างๆในเกม Roblox มีบริการกดผลถาวร มีบริการกด game pass map ต่างๆ ครบจบในที่เดียว ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอน ใครสนใจสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่าง หรือคอมเมนต์ที่ปักหมุดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ไปเติมและไปเกย์กันได้เลย WDWD Shop เกเรดูมีมใน part นี้ผมเพิ่งหายจากหวัด มาเราไปดูกันดีกว่าว่ามันจะมีมีมอะไรใหม่ๆ หรือว่าฮาๆพร้อมเสิร์ฟมากระแทกหน้าผมนั้น อย่าลืมกดไลค์กด sub แล้วเข้าไปดูกันเลยครับ พวกเกเรทั้งหลาย มาคลิปแรกนะครับ ชายคนนี้น่าจะเล่นเกมหาสถานที่นะทุกคนนะ คือมันจะขึ้นภาพอะไรสักอย่างมา ให้เราค้นหาว่าสถานที่นี้คือสถานที่อะไรนะครับ
Streak.
เออ
This guy looks, Egyptian.
อ๋อเขาดูเหมือนคนอียิปต์
เขามือ
เออใช่ชายคนนี้มันเจอภาพนี้ปุ๊บแล้วมองดู
เหมือนคนอียิปต์วะ
คน
This guy looks,
เขาดูเหมือนคนอียิปต์เลยนะเนี่ย
Egyptian.
ใช่คล้ายๆหันมาปุ๊บเจอพีระมิด
นะเจอพีระมิดทุกคนเห็นกล้องผมไหม
คือคำตอบมันอยู่ข้างหลังเขาอะเขาหันมาปุ๊บเขาก็เลยแบบโอ้กูรู้แล้วไอ้นี่มันอียิปต์นี่หว่าไม่ต้องดูที่คนก็ได้กูหันหลังมาปุ๊บกูเจอเลยไอ้โย่พี่บัวขาวว้าวตอนสมัยแกยังเฟี้ยวอะตอนนี้ก็เฟี้ยวอยู่
ลากกล้องผมมา อยู่ตรงนี้ครับ
วันนี้บัวขาวจะมาตรวจบ้าน
เอา วันนี้บัวขาวจะมาตรวจบ้านแล้วมันเกี่ยวอะไรกับต้นกล้วยวะ
อุ้ยขำไปรอบนึงแล้ว วันนี้ผมขำได้แค่ 3คำ
นี่บัวขาวจะมาตรวจบ้าน
เอ้า
เท่านั้น
เตะกระจายเลยเขาเรียกว่าการตรวจบ้านแล้วก็ทำลายบ้านไปด้วยตรงไหนมี
นะ
defect กูทำลายให้หมดเลย FC พูดบัวขาวครับผมถ้าเจอตัวจริง
ป๋าบอกแล้วนะว่าถ้าเกิด
โอเคมาเลยครับมาเริ่มกันเลยครับ
ครับผมขอเส้นหยอดได้ไหม
เสียงดัง
ก็
ป๋าจะไม่อยู่ด้วยนะได้ยินป่ะบอสโอม
เสียงดียังวะ ฮะ เอ้ยโย
เพราะป๋าเขา
เสียงดีมึงเจอรถถังตูด <laughs> อันนี้มันนกเข้าแมวนี่หว่าหรือว่านกฮูกอะเฮ้ย
จะไม่ตลกเท่าไหร่
ไปแล้ว เอ้า เอ้า เสียงดังฟังชัดดังไปถึงแกนกะโหลกนี่น่าจะเป็นการบินครั้งสุดท้ายของนกตัวนี้นะครับไม่ใช่หมากับโคก หมายโคลาหมายโคลา <laughs> วายเขาเหรอ กินทีมีแปลงร่างเฮ้ยนี่ทุกคนมีแมวแมวเป่าทำเป็ดเหรอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวลองดูซิว่ามันจะเป่าได้จริงเปล่า อะไรอ่ะทำไมมันมีขวดโค้ก อุ้ยฟันเหรอ slow motion เอ้า What? ดูความแข็งแกร่งของขวดโค้กนั่นสิแม้แต่ดาบคาตานะก็ยังเบี้ยว <laughs> ดาบปลอมซื้อมาจากตลาดนัดก็ประมาณนี้แหละ
โอ้โห
ใครอยากจะให้ผมทำการทดลองเกี่ยวกับมีดหรือว่าเกี่ยวกับดาบนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับผมว่าในอนาคตน่าจะได้แบบทำดาบเท่ๆอย่างเงี้ยเวลาพายุฝนฟ้าคะนองในประเทศนอกนะครับ หรือว่าต่างประเทศนะครับ มันจะรุนแรงมากจนเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นครับ เอ้า
เรือมาได้ไง เรือมาได้ไง
มันมีเรือมาจอดหน้าบ้านแถมหล่นใส่รถกูด้วย นี่แหละสิ่งที่ไม่คาดคิดในประเทศนอก <laughs> อะไรวะเนี่ยเรือมาได้ไงวะแสดงว่าบ้านหลังนี้อยู่ใกล้ทะเลสาบนะครับ เรือก็เลยบินมา
ห้ามขำนะครับตอนนี้ผมยังไม่ขำตั้งแต่ครั้งเลย
อันนี้มะ
ขำไปหนึ่งครั้งขำไปหนึ่งครั้ง
ได้ What เดี๋ยว